สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม ทักทายกันในวันพุธครับผมวันพุธ วันพุธสีเขียวเหนียวซับครับวันนี้สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวัน ที่หลายคนรอคอยนะครับ ขอให้สมใจนะครับขอให้สมใจทุกท่านทุกคนนะครับ ใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงโชคนะครับก็ขอให้โชคดี นะขอให้โชคดี ก็ถือโอกาสมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้นะครับวันนี้วันนี้ จะเป็นอะไรยังไงเนาะ วันนี้ก็เอามงคลของหลวงปู่เป็นชุดของเครื่องรางครับเครื่องราง เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับคลิปนี้ นะอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องรางชุดนี้นะครับ ก็เวียนมาให้เห็นอีกนะครับ หมดไปแล้วนะแต่ก่อนหลายปีเราให้ไปให้คุณคมสันไปนะครับที่อยู่ดอนเมืองกรุงเทพท่านก็ได้ไป ที่เป็น ชุดหนังหนังสัตว์นี่แหละครับ เป็นชุดหนังสัตว์แล้วก็มีน้ำมันพระเจ้าตากนะครับน้ำมันพระเจ้าตาก อยู่ด้วยนะครับ นี่นะ น้ำมันพระเจ้าตากอยู่ด้วย ซึ่งน้ำมันพระเจ้าตากหลายผู้รู้นะครับผู้ที่เขาเก็บเขาสะสม ที่เขามีไว้เนี่ยเขาก็มีเรื่องราวมีตำนานเรื่องเล่ากล่าวขานกันมา หลายอย่างนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ บางท่านได้ไปนี่ใสปิ้งเลยนะครับใสปิ้งเลยนะครับ สำหรับน้ำมันพระเจ้าตาก แต่บ้างตำราบางคนเขาก็ได้ไปในชุดที่เป็น สีออกเป็นสีน้ำตาลนะสีเหลืองนะครับเพราะเขาไป ไปปรุงไปหุงกับพวก น้ำมันมะพร้าวน้ำมันอื่นๆนะครับเพื่อเอามาใช้ นะครับหรือ เป็นน้ำมันสัตว์นะครับเป็นน้ำมันสัตว์เพื่อเอามาใช้ในตำราโบราณนะครับเอามาใช้ในการรักษาโดยเฉพาะหมอทิมปู่ทิมเนี่ยท่านเป็นหมอยาด้วย เอามาใช้รักษา หลายประการนะครับ อย่างแถบอีสานก็มีครูบาอาจารย์ที่ท่านเอามาใช้รักษากระดูกกระเดี่ยวนะครับเอาเป็นน้ำมันมาทาชโลม แล้วก็สมาน กระดูกนะครับก็เป็น ศาสตร์มาแต่โบราณกาลนะครับอันนี้เป็นน้ำมัน พระเจ้าตากนะครับ ตามความเชื่อตามคำบอกกล่าวต่อๆกันมานะครับนี่นะ จะออกโทนนี้ครับเพื่อนๆ ใสใสแต่แต่ว่ามันไม่ใสขาวนะไม่ใสขาวก็จะเป็นประมาณนี้ ใสออกคล้ายๆกับ บอกว่ายังไงดีเป็นน้ำมัน น้ำมันจันทร์หรืออะไรสักอย่างนะครับผม เนาะ ประมาณนี้เลยส่วน ที่อยู่ข้างในก็ต้องก็ต้องผ่าพิสูจน์นะครับแต่ว่าอันนี้มันมีสภาพเดิมๆมาแบบนี้ก็จะเป็น ขวดเล็กๆนะครับแล้วก็มีจุกปิดมี ด้ายเสกนะครับ ที่ปิดพันเอาไว้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นมงคลผมยังไม่ได้ส่องหรอกว่าขยายดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ แต่เอามาเพื่อนๆได้เห็นในวันนี้นะครับขออำนวยอวยพรให้พวกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับเป็นการลงอักขระ นะครับจาน น่าจะใช้ฝีมือของภูมิปัญญานะครับ นะ คงจะทำยากอยู่นะครับขึ้นแบบขึ้นอะไรมาลงมาเป็นขุนแผน เป็นขุนแผนนั่งบัวนะครับผมเป็นขุนแผนนั่งบัว จะได้ว่าเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับไม่ใช่พายชุมพลเป็นขุนแผนนั่งบัวนะครับเอามาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะมาดูอีกชิ้นหนึ่ง ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นชาติครับน่าจะเป็นชาติ ชาติมันก็จะมีหลายสีนะครับไม่ใช่เฉพาะชอบมีสีสีแดงอย่างเดียวนะก็มีลงมีสีดำด้วยนะ ที่เขาเคลือบเป็นเคลือบเป็นชาติเป็นลักษณ์นะครับกลุ่มนี้ อ่ะ เอามาให้ชมแบบนี้ก็มีนะครับ เพื่อนๆไปเจอก็เก็บเลยนะครับพวกนี้นะครับมันมีมันมันไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะครับ นะของอย่างนี้นะครับในชุดเครื่องราง อันนี้ก็เก็บไว้ศึกษากรณีศึกษาอย่างเดียวครับผมเผื่อเพื่อนๆมี แล้วก็มีข้อมูลที่ชัดเจนก็เลยจะได้มาแชร์กันเนาะ ครับ ข้างหลังนี้ก็ยังมี ข้างหลังตอนแรกนึกว่าเป็นอักขระเลขยันต์นะครับมันมันลบมันเลือนแต่ว่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าบางอันบางชิ้นเนี่ยก็เห็นเป็น เป็นรอยจาน อยู่นะครับผม นะ ก็ถือว่าโชคดีที่ได้มานะครับนะได้มาครอบครองได้เอามามา ดูมาศึกษากันไปอีกนะในอีกมุมหนึ่งนะครับในเรื่องราวของมงคลของหลวงปู่ นะ อันนี้ก็มานานแล้วครับนี่ ใหญ่กว่าขุนแผนทั่วไปอยู่นะครับในไซส์ของท่านนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบไซส์ให้ดู ครับนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในห้องพระหลวงปู่นะครับวันนี้ขอพร สวดมนต์วันพระใหญ่วันพระวันพระก็ก็สวดมนต์ทำวัดเช้าตั้งแต่เช้าแผ่เมตตานะขอพรขอบารมีไปถึงเพื่อนๆด้วยนะครับ องค์ใหญ่อยู่นะครับ ขอให้ไปเฮงปังๆเลยเพื่อนๆเลยทุกคนทุกท่านเลยนะครับคิดสิ่งใดให้สำเร็จสำเร็จ ใครไม่มีโชคให้มันเฮงๆปังๆสักทีเถอะนะ จะได้มีปัจจัยมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนาะทำบุญบ้างอะไรบ้างนะครับผมเพื่อนๆอันนี้เยอะครับขวดนี้เยอะเลยน้ำมันนะครับเพื่อนๆขวดนี้เยอะเยอะเยอะนี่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  นี่เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับนะวันนี้พูดคุยกันเรื่องนี้แหละนะ จะได้ไม่บางคนลงทุกวันเลยอาจารย์ลงทุกวันว่าอย่างนั้นนะก็พยายามลงอยู่นะครับแต่ภารกิจเยอะเหลือเกินนะครับตอนนี้สพทเปิดกำหนดการในการแข่งขันทักษะทางวิชาการแล้วนะครับโรงเรียนก็ต้องดำเนินการ เตรียมเด็กเตรียมอะไรไปสู้แข่งขันกับเขานะครับเพื่อเพิ่มสมรรถภาพสมรรถนะของนักเรียนนะครับให้มีเขาได้แสดงออกเนาะ นอกจากนี้ก็ยังจะไปทัศนศึกษานะครับในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเดินทางพาลูกๆไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ เป็นระเบียบของกระทรวงครับไม่ไปก็ไม่ได้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็กีฬากีฬาอะไรมาตามลำดับครับลูกเสือมันเป็นวนเวียนอยู่เงี้ยครับผม เพราะฉะนั้นก็เช้าๆนะครับวันนี้ลงสักหน่อยครับผมใช้เวลาประมาณสิบนิดๆนะสิบกว่านาทีเท่านั้นเอง นะครับอ่ะเพื่อนๆก็ดูนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่วงแคปหน้าจอไว้เผื่อเพื่อนๆจะไปเห็นเผื่อไปเจอที่อื่นนะครับหรือ จะไปสอบถามผู้รู้ก็ยินดีครับผมเรามา เพราะว่าในเรื่องราวเหล่านี้นะไม่มีผู้รู้หรอกครับไม่มีผู้รู้ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ก็ต้องอาศัยหลายๆประการหลายๆปัจจัยครับ แต่เมื่อมัน มันเห็น มันไม่ใช่ว่าเพิ่งเห็นนะครับมันเจอมานานแล้วล่ะแล้วอยู่กับหลายคนเนี่ย ในส่วนนี้นะครับมันเป็นหนังนะเป็นหนังแต่มีหลายคนที่ได้เป็นปั้นเหน่งเลยนะครับเพื่อนๆเป็นปั้นเหน่งเลยนะปั้นเหน่งก็คือในส่วนของ ของกะโหลกอ่ะกะโหลก กะโหลกส่วนหน้านะครับปั้นเหน่งนะส่วนหน้าผากนะครับ ไม่อยากบอกว่าผมก็เก็บไว้อยู่เหมือนกันนะ นะขอบารมีท่านเอาไว้เอาไว้ศึกษาอย่างเดียวครับมันเจอมา คนที่มีศรัทธาเปิดจิตเปิดใจจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ที่มันยังหลายคนที่ยังไม่เห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวจะทิ้งรูปสวยๆไว้ให้เดี๋ยวให้พวกเราจะได้ซูมกันเนาะเอาไว้ดูครับเพื่อนๆอ่ะ ถ้าจะซูมอย่างนี้มันมันจะเอียงเอียงนิดนึง เอายังไงดีเดี๋ยวนะ เผื่อจะได้ภาพงามๆครับเอาไป สอบถามผู้รู้บ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นวิทยาทานกันไปเป็น กรณีศึกษากันไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เอาอะไรดีมาลองมาหนุน เดี๋ยวนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆนะวันนี้นะครับผมทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีโชคดี ครับทักทายกันนะครับ อันนี้นี่มันจะต้องเป็นยุคก่อนครับก่อนหนึ่งห้าครับเป็นยุคที่ยัง อื่นๆยังไม่เฟื่องฟูขึ้นมานะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่เราเคยเห็นนะครับนอกจากงานไม้อะไรต่างๆมันก็มีอยู่นะครับผม นะ มันมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นมันไม่ได้ทำกันง่ายๆอะไรอย่างนี้นะ นะมันไม่ใช่ของโรงงานที่จะมาทำกันเยอะๆแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันของแท้ก็มีวันหมดอย่างที่ได้นำเรียนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมพยายามจะให้เพื่อนๆได้แคปหน้าจอไว้เอาไว้ดูครับทีละองค์ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ล้นมานิดหนึ่งเดี๋ยวย่อลงไปหน่อยหนึ่งโอเค ครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังด้านหลังนี้ไม่ยาก แล้วดูองค์ต่อไปครับด้านหลังก็คล้ายๆกันแหละแต่ด้านหน้าเผื่อมัน มันมีเส้นสายอะไรต่างๆนี่ครับผม บุญรักษานะทุกท่านทุกคนครับผมวันนี้อยากจะมาอวยพรจริงๆว่าจะไม่ได้ลงแล้วครับนะเพราะวันนี้มีภารกิจที่ต้องไปเตรียมงานกีฬาสีครับ แต่เช้าแล้วก็ไปคุยกับช่างที่จะมาทำรั้วโรงเรียนครับนัดหมายมา นัดหมายช่างมานะครับมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเริ่มลงมือทำก็เพื่อนๆท่านใดที่ทำบุญในส่วนของรั้วโรงเรียนก็สาธุสาธุนะครับ ทำไปครับทำไปครับทำอะไรได้ก็ทำตามกำลัง โอเคครับแคปหน้าจอไว้นะ องค์นี้สวยสวยเข้มสวยเข้มตัวนี้ สวยเข้มสวยเข้ม อ่ะ อ่ะด้านหลังครับผมแคปไว้ แล้วก็เพื่อนๆมีข้อมูลด้านใดก็เอามาแชร์กันด้วยนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะใช้วิจารณญาณนะชมเพื่อความบันเทิงให้เห็นเป็นถึง เรื่องราว ในอดีตนะครับที่ฝากมาถึง ลูกหลานนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นมงคลเป็นสิ่งดีอ่ะนะเป็นสิ่งดีครับผม อ่า นะครับนี่เลยนะครับ ใครมีอะไรยังไงก็เอามาแชร์มาชมมาให้ แลกเปลี่ยนกันไปนะครับผมอ่ะอีกองค์นึงครับ นะก็มีเก็บอย่างนี้แหละแต่ก่อนแต่ก่อนก็แบ่งไปผู้ที่โชคดีน่าจะเป็นพี่คมสันมั้งพี่คมสันที่เขาอยู่ทางดอนเมืองครับผม สายบุญเหมือนกันนะครับแล้วก็ท่านได้ของดีๆไปเยอะๆเยอะนะครับ อย่างขุนแผนหลังเขี้ยวเนี่ยยาวเฟื้อยเลยนะครับ ผมว่าหายากในประเทศไทยอ่ะนะท่านโอ้ได้ไปก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ ท่านก็ได้ไปนะครับผมว่ามันไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้วครับในนาทีพศนี้นะ เขี้ยวยาวล้นออกมานอกองค์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าภาพเก่าๆอยู่หรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้เอาเผื่อเพื่อนๆโชคดีคราวนี้ยังไงก็อย่าว่ากันนะครับ เมื่อเช้าผม ได้ข้อความครับผม นานๆทีนะครับได้ข้อความจาก พระอาจารย์เวทนะครับที่เราได้ร่วมกันทำ กฐิน วัดป่าดอนล้ำนะครับแล้วก็ทำ ศาลาพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พระอาจารย์ท่านก็เมตตานะ คราวที่แล้วท่านให้โชคมาแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรกลัวมันจะไม่เป็นการดีเนาะแต่ว่าวันนี้เป็นวันดีวันพระ ขอหน่อยขอหน่อย <laughs> ขอหน่อยอย่าว่ากันนะครับผมอ่ะ เผื่อเพื่อนๆโชคดีครับผมเผื่อเพื่อนๆโชคดี ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับผม อ่ะตามนี้เลยนะครับผมตามนี้เลย ตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะครับผมก็ อ่ะตามนี้เลยครับผม ของพระอาจารย์เบสนะ เพื่อเฮงเฮงปังปังครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ นะครับเพื่อนๆก็อาจจะวนๆเวียนๆไปสลับที่สลับทางกันเอาเด้อนะครับผม คนมีดวงมีโชคอะไรยังไงมันก็ถูกมันก็เฮงมันก็โชคก็ปังนะครับเผื่อเพื่อนๆโชคดีก็แล้วกันโอเคนะครับสำหรับเช้านี้นะครับส่งความปรารถนาดี มาถึงทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรผู้ที่มีความเคารพศรัทธาในบารมีหลวงปู่ทิม นะครับผมใครที่อยากจะได้กริ่ง ชินบัญชรที่ตัดช่อ ก็ตอนนี้ ไปเท่าไหร่แล้วล่ะ ผมตัดออกมาสิบมันก็จะเหลือ ทางขอนแก่นไปที่สองนะครับแล้วก็มี กัลยาณมิตรสายบุญจากทางนครนายกเอาไว้จองเอาไว้อีกสาม ก็จะเป็นห้าก็จะได้จากของคุณนรเศรษฐ์นะครับนรเศรษฐ์อีกหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ รอบนี้ก็จะเหลืออยู่หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งองค์นะครับนะใครที่ได้ก็อยากได้ก็ทักมาเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้คงจะพบปะกันประมาณเท่านี้ครับผม ก็ส่งความปรารถนาดีความสุข มาถึงทุกท่านทุกคนนะครับในวันพระวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นวันที่เราลุ้นโชคดีนะครับก็ขอให้สมความตั้งใจทุกประการนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับมีความสุข ทุกท่านทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยวันนี้ส่งข่าวกันมาด้วยนะครับโอเค พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากมายครับ สวัสดีครับผม